แฟนๆช่วยตั้งแต่ละชื่อน่ารักจัง เริ่มคิดชื่อลูกคนที่สองไว้แล้วสำหรับนางเอกสาวจุ๋ยวรัทยากับสามีหนุ่มพุฒพุฒิชัย เพราะหลังจากออกมาประกาศข่าวดีว่ากำลังตั้งท้องอยู่คนที่สองได้สำเร็จก็ดูจะไม่ลดอาการเห่อลงเลยแม้แต่นิดเดียว ล่าสุดพุฒจุ๋ยก็ได้พูดคุยกันถึงชื่อลูกที่แอบเตรียมไว้แต่สุดท้ายชื่อนี้ก็ต้องถูกปัดตกเพราะไปซ้ำกับคนใกล้ตัว พุฒถ้าเป็นลูกชายให้ชื่อพิจิกถ้าเป็นลูกสาวพิจิกจิกกับจิก จุ๋ยพิจิกน่าเป็นผู้หญิงมากกว่าเหมือนพี่พิจิกาไง พุฒอ๋อแต่เวลาคนเรียกเขาจะเรียกคำเดียวไงเหมือนพีเจจะเรียกเจนี่ก็เรียกจิกโอเคใช่ไหม จุ๋ยแต่ว่าพิจิกก็จะไปซ้ำกับยายจิกนะแสดงว่าสองชื่อนี้ไม่น่าผ่านต้องให้ทุกคนลองคิดมานะคะ พุฒช่วยกันคิดหน่อยครับ งานนี้แฟนๆต่างเข้ามาช่วยกันตั้งกันอย่างมากมายโดยแต่ละชื่อนั้นทั้งไพเราะและมีความหมายดีสุดๆอาทิตย์น้องพีเจนแชบูน้องเจพีค่ะพี่พีเจน้องแพรจีน ชื่อน้องภูจาแปลว่าคนรวยค่ะได้ทั้งชายหญิงภาษาเกาหลีลูกสาวเพจอยน้องพิมพ์ใจค่ะถ้ายอน้องพีวาค่ะย่อมาจากพยัญชนะแรกชื่อจริงพ่อและแม่ค่ะเพราะพีเจย่อมาจากชื่อเล่นพ่อแม่แล้ว เป็นต้น